ไอห่วยๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย นะพี่น้อง ซิมเบิ่ง โอ้ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ นะพี่น้อง ทั้งไกลทั้งไกลแซ่บๆ นำกัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง โยกกับนวล ทั้งไกลทั้งไกลในประเทศต่างประเทศ มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ มื้อนี้มาเจอกับพ่อน้องพลอยใส ย่างพวงนมพี่น้อง พวงใหญ่ๆ มากันแซ่บๆ พวงนมงัว นมงัว อันพวงนมนะพี่น้อง บ่แม่นนมงัว พวงนม พวงนมงัว บ่แม่นงัวนม พวงนมงัว มาแซ่บๆ กันพี่น้อง ฮ้อนๆ โอ้ย ผักแกล้ม เฮาก็มีหลายอย่าง ดอกบักลิ้นฟ้าพี่น้อง ดอกเพกา พริก บักเขือ บักแตง ต้นหอม มาพี่น้องมา ถั่ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง กับแจ่วขมๆ นี่พี่น้องสิซอยเบิ่ง ฮ้อนๆ ออกจากเตาใหม่ มันบายได้บ่ล่ะ มันฮ้อนแท้ หอมพี่น้อง หอมหอม พวงใหญ่ๆ อวบๆ เด้อพี่น้อง นม มาแซ่บๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ กินนมบำรุงนม พี่น้อง ไอห่วยๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย นะพี่น้อง ซิมเบิ่ง โอ้ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ นะพี่น้อง ทั้งไกลทั้งไกลแซ่บๆ นำกัน หอม แล้วก็นัว บ่หยาบพี่น้อง บ่หยาบ แจ่วก็ได้ มาแซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนๆ พี่น้อง ฮ้อนๆ พวงนมฮ้อนๆ พี่น้อง ต้องหอมพี่น้อง โอ้ ผู้ใดบ่ลอง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่เคย ย่างพวงนม แซ่บคัก ดอกดินซ่านเพิ่นต้องย่างไฟพี่น้อง ตอนหนาๆ พี่น้องเด้อ ไปก่อน ไปก่อน นุ่มๆ นัวๆ หอมๆ บ่หยาบเลยพี่น้อง กรุบกรับกรุบกรับพอดี เพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีกพี่น้อง ถั่วก็กรอบๆ พี่น้อง ตุยขึ้นมาจั่งซี้พี่น้อง พวงนม โอ้ย มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งใกล้ทั้งไกล ในประเทศต่างประเทศ โอ้ย อยากให้ซิมเบิ่งพี่น้อง แซ่บ บ่หยาบ หอมๆ กรุบกรับกรุบกรับ เคยแต่บายนมกล่องพี่น้อง กินย่างพวงนมนี่แซ่บคักนะ เดี๋ยวไข่เต่าพี่น้อง มาพี่น้องเร็ว กรอบนอก นุ่มใน ย่างไว้นี่ก่อนพี่น้อง มันฮ้อนๆ นะพี่น้อง เพิ่นน่ะ โอ้ ฉ่ำๆ เลยข้างในพี่น้อง น้ำตกก็ว่าได้พี่น้อง โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อนนะพี่น้อง เอ้ย จะมาฮ้อง ฮ้องก็เห็นฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน นัวๆ หอมๆ พี่น้อง คันว่านมบ่ได้กินบายซื่อก็มีแฮงพี่น้อง อันนี้ทั้งได้กินทั้งได้บาย นมก็นม นมอะไรนะพี่น้อง นมแช่เย็น นมกล่อง บายซื่อก็มีแฮงพี่น้อง บ่ได้กิน นมกล่อง นมกล่อง กินลึกเด้อพี่น้องเด้อ เรียกกา ดอกผักลิ้นฟ้า หรือว่าเพกา กับย่างพวงนมพี่น้อง แซ่บเหมือนกันพี่น้อง เอาไปย่างพี่น้อง ย่างหรือลวก แต่ถ้าผู้หญิงห้างคนก็กินดิบ เป็นแต่ดอกบ่เป็นหมากไหมพี่น้อง หมากลิ้นฟ้าไหม ลิ้นไหม้ เพกา เมนูนี่ ข้าวหมดกล่องได้เลยพี่น้อง แซ่บ บ่หยาบ ทั้งหอม ดอกเพกาย่าง ปิ้งไฟเลยพี่น้อง ตอนนี้ มักแต่หยำกรุบกรับกรุบกรับนี่พี่น้อง เด้งดึงเด้งดึงเลยพี่น้อง นมแท้ๆ เลยพี่น้อง นมแท้ๆ พวงนมงัว ฮ้อนๆ พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อย่างพวงนม แจ่วขมๆ แจ่วบ่หมดดอกพี่น้อง ผักเฮาก็หลายอย่าง บ่ได้ลงไปทุ่งนาพี่น้อง คาเตาไฟเลยมื้อนี้ เอาบรรยากาศในครัว เตาไฟฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ ก็แซ่บพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง มักก็ได้ ถูกใจก็แชร์พ่อน้องพลอยใสนะครับเด้อ มาเป็นในประเทศหรือต่างประเทศ สวัสดีครับ